มา เดี๋ยวจะล้าง ทำอันนี้ก่อน เอาไปตากก่อน อันนี้ค่อยทำทีหลัง หั่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันแห้งไว วันก่อนยายเพิ่งได้ความรู้ใหม่ เนี่ย หั่นแบบนี้ วันก่อนยายหั่นแบบเนี้ย มันจะหนานะ เนี่ย หั่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ย มันจะหนา มันไม่แห้งไว ถ้าเราหั่นแผ่นๆ แบบนี้มันชิ้นเท่ากันไง อันนี้มันมะเขือเทศลูกใหญ่มันก็ไม่เท่ากันเนาะ ได้ความรู้ใหม่นี่ หั่นแบบนี้ ถ้าใหญ่หน่อยก็เอาสี่ชิ้น เหมือนอันนี้ยายก็ผ่าครึ่งวันก่อนเนี่ย เนี่ยผ่าครึ่ง อันนี้ยายจะหั่นแบบเฉียง นี่ นี่ แบบเนี้ยนะคะ นี่ ได้ความรู้ใหม่ ประสบการณ์ ประสบการณ์ นี่ เนาะ วันก่อนเล็กๆ อย่างนี้ยายผ่าครึ่ง นี่ มันเล็ก นี่ มันก็จะชิ้นเท่ากันนี่ ความหนามันเท่ากัน มันก็แห้งเสมอกันน่ะนะ ได้สองหม้อจ้า เดี๋ยวไปตากก่อนนะคะ ค่ะ ยายจะต้มไว้แล้วก็จะแช่ไว้อย่างนี้แหละเนาะ เวลาเราทำต้มซุปต้มอะไรก็เอามาใส่ อากาศร้อนๆ ทำกาแฟเย็นกินดีกว่า ยายเป็นคนที่ไม่กินกาแฟนะ แต่กาแฟเย็นจะกินอยู่ ใส่นมเยอะๆ เสร็จ กาแฟเย็น ชื่นใจ ดู ว่าจะไม่ปลูกปีหน้า เก็บไว้หน่อย ไม่ปลูกก็ไม่รู้จะปลูกอันไหน ปลูกอันไหนก็ไม่ได้กิน ปลูกอันนี้ได้กิน แต่ก็แก่เร็ว ยายขอเก็บก่อนนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเก็บไว้เนี่ย อันนี้ตัวถั่วเยอรมัน ยายขอเก็บก่อนนะ อันนี้ถั่วพุ่มเยอรมันนะคะ อันนี้ถ้าฝนตกตกมามันออกดอก มันออกดอกอีก มันมีลูก มีฝักอีกนะ นี่ยังอ่อนอยู่เลย ก็เก็บกินไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าให้รดน้ำไม่รดแล้วแหละ มันไม่คุ้มเนาะ นี่เห็นไหม มันออกดอกมาอีกนี่ แต่ถ้ายายเปิดสปริงเกอร์มันก็มาถึงนี่แหละ ก็เก็บกินไปเรื่อยๆ เมล็ดมันก็เอาไว้ทำพันธุ์ด้วย ก็เอาไว้กินด้วย ห่อข้าวต้ม ข้าวต้ม ทำขนมก็ได้ แต่มันจะเป็นสีขาวนะคะ มันไม่ใช่สีดำ เนาะ ดูนี่ เดี๋ยวจะตัดแมงลักตรงนั้นหน่อย หันมาทางนี้ก็ ชุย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  นี่ เห็นไหม อื้อหือ หวานหวาน เต็มเลยเนี่ย แต่ลูกไม่ใหญ่ เก็บไปฝากพี่หมื่นบ้างไหม ยายเก็บกินทุกวันทุกวัน พี่หมื่นไม่เคยได้กินเลย เก็บไปฝากพี่หมื่นดีกว่า สร้างภาพหน่อย <laughs> สร้างภาพ ถ่ายคลิป เก็บไปฝากพี่หมื่น แต่เก็บกินเองในต้นทุกวันทุกวัน อันนี้สร้างภาพ โอ้ เก็บไปฝากผัว ไปหาอะไรมาใส่จุ่มหนูเรียก นี่ก็ได้เยอะอยู่เด้อเพื่อนๆ นี่ ถ้าไปซื้อในห้างก็เป็นร้อยได้นี่ แค่นี้น่ะ โอ้ ไม่คิดว่าจะได้เยอะ ถั่ว อันนี้ถั่วเวียดนาม อันนี้ถั่วไทย อันนี้ถั่วฝรั่ง โอ้ย เพื่อนๆ อุ้ย ห่านแน่ๆ เลย จะมีอะไรนี่ นี่ ใครจะมาทำอะไร ถ้าว่าแฟนยายตัดหญ้ามันก็เป็นไปไม่ได้นี่ มันมีเหล็กอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ย ที่มาจิก เนี่ย ที่มันออกมาจิกมะเขือเทศวันนั้นน่ะ จะมีอะไร อืด โอ๊ย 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 มันน่า อื้อหือ ทำเป็นมาเยาะเย้ยอีก โอ้ ดินแห้งมากเลย เดี๋ยวค่อยรดน้ำ เดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ก่อน เก็บไอ้อะไรนะ แมงลัก แมงลัก เอาอะไรใส่ละทีนี้ แมงลัก เริ่มใบแดงๆ แล้ว ดินก็แห้งๆ ถอนหญ้าไปด้วยเลย เก็บผักไปด้วย ถอนหญ้าไปด้วย เอาไปให้กระต่าย ได้ใส่ถุงมือมาหรอก ยายก็อย่างนี้แหละ ไม่ได้อนามัยหรอก เนาะ ถอนไปด้วย เก็บไปด้วย ก็ทำก่อนเด้อ ได้อาหารกระต่ายไปอีกเยอะแยะเลย มา ทีนี้ก็จะตัดแมงลัก ตัดให้สั้นไปเลย ตัดหมด พอ เอาแค่นี้แหละ ดูก่อนว่ามันจะคือ แต่มันก็หนาว หนาวนี่ มันเหี่ยวแล้ว มันจะตายแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะแก่หรือเปล่าเมล็ด ไปเอาโหระพา โหระพากะเพรา นี่โหระพาดูสิ <laughs> สวยนะ เพื่อน ดู สวยสวย ฝรั่งเขาปลูกเป็นไม้ประดับได้นี่ นี่ โหระพา นี่ ดู สวยเนาะ ตัดหรือเปล่าล่ะ โหระพา นี่กะเพราก็เริ่มไปแล้ว กะเพราได้แช่ไว้นิดนึง จะตัดอีกหน่อยนึง นี่ พอแล้วแหละ กะเพราโหระพาแมงลักยายไม่แช่แล้ว ที่เหลือก็ปล่อยเนาะ เอาไว้กินไปเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวยายจะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ข้างหลังนู่น เย็นแล้วนะเนี่ย พี่เหมินมาให้อาหารกระต่ายแล้ว แสดงว่าทุ่มแล้วมั้งนี่ 1 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง ไม่เป็นไรหรอก อากาศเย็นๆ ไปดูลูกพรุนด้วย